โอบอุ้ม คือเครื่องมือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุ ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อป้องกันความผิดพลาดจากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย กมลจึงเสถียรทรัพย์ หนึ่งในทีมผู้คิดค้นให้ข้อมูลว่า การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหากมีความผิดพลาดในการยก อาจทำให้ผู้ย้ายได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลัง และในขณะเดียวกันผู้ถูกย้ายก็อาจได้รับบาดเจ็บจากการพลัดตกรถเข็น
ก็คือผมได้ไปโรงพยาบาลบ่อยๆ แล้วก็เห็นว่าในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยมีความยากลำบาก บางทีผู้ป่วยหนักอุ้มเนี่ยผู้ยกก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บที่หลัง แล้วก็ถ้าเกิดอุ้มไม่ดีแล้วผู้ป่วยล้มลงไปเนี่ยผู้ป่วยก็เกิดอาการบาดเจ็บอีก ก็เลย เครื่องมือที่ไม่ใช้ในปัจจุบันมันก็ยังตอบโจทย์ได้ไม่ดีนักครับ ก็เลยพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา
สอดคล้องกับข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติที่พบว่ามีประชากรไทยถึง 1,900,000 คนจากประชากรทั้งหมดกว่า 60 ล้านคน ต้องใช้รถเข็นในการดำรงชีวิต ซึ่งเครื่องมือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในปัจจุบัน ส่วนมากมีลักษณะเป็นกระเช้าช้อนตัวผู้ป่วยที่มีขนาดใหญ่ จึงทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตจริง เพื่อแก้ไขปัญหาการใช้งานเครื่องขนย้ายผู้ป่วยในปัจจุบันนะคะที่มีขนาดใหญ่โอบอุ้มนะคะจึงได้รับการออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ในพื้นที่น้อย โดยมีกระบวนการทำงานนะคะยื่นตัวออกไปรองรับผู้ป่วยจากทางด้านหน้านะคะรวมถึงมีระบบในการปรับสมดุลน้ำหนัก จึงทำให้ง่ายสะดวกและปลอดภัยต่อผู้ใช้งานค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีผู้เข้าร่วมส่งสุดยอดไอเดียหุ่นยนต์ทางการแพทย์อีก 9 ทีม ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแนวคิดและนวัตกรรมทางการแพทย์ ได้แก่ อุปกรณ์ฆ่าเชื้อช้อนส้อมอัตโนมัติ ระบบอัตโนมัติสำหรับฆ่าเชื้อเครื่องมือผ่าตัด ระบบอัตโนมัติที่สามารถระบุตัวตนผู้ป่วยจากระบบสแกนนิ้วมือได้ หุ่นยนต์ที่สามารถทำให้ผู้ป่วยลดการพึ่งพาเจ้าที่ในการดูแล อุปกรณ์ช่วยนับจำนวนครั้งที่ลูกดิ้นในท้อง อุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยการเข็นตัวและหุ่นยนต์เสริมพัฒนาการเด็กออทิสติก ที่มาพร้อมเครื่องมือการฝึกการเลียนแบบท่าทางและฝึกทักษะทางการแพทย์ รวมถึงปรับพฤติกรรมเด็กไปในระหว่างการฝึกต่างๆ
เรารู้ว่ามีความต้องการเครื่องมือแพทย์และหุ่นยนต์ทางการแพทย์ที่เป็นระบบอัตโนมัติเนี่ย ความต้องการมีอยู่มากเลย แต่มันมองไม่เห็นหรอกครับ เราก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นมามองเห็นความต้องการให้ชัดๆว่า โรงพยาบาลเขาอยากได้อะไรแบบไหน คนที่ดูแลคนแก่อยากได้หุ่นยนต์อยากได้เครื่องไม้เครื่องมือแบบไหนที่มันเอามาใช้งานได้จริง ก็เป็นที่มาของการที่เราทำโครงการนี้ เป็นการรวบรวมไอเดีย เรียกว่าเป็น crowd sourcing ของไอเดีย เพื่อที่จะมาเอามากรองให้ได้ไอเดียที่ดี แล้วเราให้รางวัลแล้วจะสนับสนุนต่อไปครับ
สำหรับผลงานที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสุดยอดไอเดียทางการแพทย์ คือหุ่นยนต์เสริมการกระตุ้นพัฒนาการเด็กออทิสติกของนางสาวปานรศรีฤทธิ์ประวัติ และทีมวิจัย ซึ่งในอนาคตประเทศไทยจะผลิตหุ่นยนต์เสริมการกระตุ้นพัฒนาการเด็กออทิสติกออกสู่ตลาดโลก มนัสศักดิ์คล่องชัยนันท์ถ่ายภาพ ภัทราพรแต้มสุวรรณ ข่าว5หน้า1 รายงาน